สวัสดีครับ Bee Gun Bomb ช่องคนรักปืน ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือ SIG พี สามหกห้า นะครับ โครงการตำรวจ ที่ถูกติดตั้งไว้ด้วยเลเซอร์ Lima นะครับ เลเซอร์ Lima ที่เป็นเลเซอร์สำหรับ SIG พี สามหกห้า โดยเฉพาะนะครับ นี่ถูกออกแบบมานะครับ จากโรงงานเลย ทำไมผมถึงว่า เอ้ยพี่จุดทำไมผมถึงกล้าว่าถูกออกแบบมา โดยตรงจากโรงงานนั้นก็คือ มันมีโปรชัวร์ครับ แถมมาในกล่องด้วย ไหนว่า ขออนุญาตนะฮะ มันจะเรียวๆหน่อย เวลาผมทำคลิป เนี่ยครับ ตัวนี้มันจะมีเจ้าเลเซอร์เนี่ย เลเซอร์ Lima สามหกห้า ก็คือตัวนี้นั่นเองนะฮะ ถูก อ่า แถมมาในกล่องนะครับ โปรชัวร์เนี้ย ใส่มาในกล่อง พร้อมเอกสารอื่นๆ ทำให้ผมเกิดข้อสงสัยเลยไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะฮะ ก็พบเจ้าตัวนี้นะครับ อ่า มีภาพขึ้นมาในอินเทอร์เน็ต อ่า ปืนปลอดภัยนะครับ ไม่มีแมกกาซีนเสียบอยู่ เสียบอยู่นะครับ อ่า โอเค นี่ครับ คือภาพที่ผมเห็นในอินเทอร์เน็ตนะฮะ อ่า ภาพนี้ เห็นไหมครับว่ามันดูดีขึ้นมากเลย ผมจึงควักเงินอีก หกพันเก้าร้อย บาท ในการซื้อมาสนอง need หลังจากที่ผมเห็นภาพลักษณ์อันสวยงามนะเขาเรียกว่าหลงรูป แต่สิ่งที่ผมเจอก็คือความผิดหวังนะครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องให้ท่านดูว่าผมซื้อมาจากไหน เพื่อป้องกันการดราม่าว่าของแท้ของปลอมนะครับ ดูแพ็กเกจก่อนนะครับ Sig Sauer อ่า เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ โอเค แล้วผมซื้อจากนี่ครับ จากบริษัทที่เป็นศูนย์ประสานงาน ก็คือบริษัทที่เขาขายปืนให้เรานี่แหละ นะฮะ อ่า ศูนย์ประสานงาน Sig Sauer เนี่ยเขาส่งมาให้ผมนะ โอเค ผมแกะปุ๊บแล้วผมก็ test อ่า สิ่งที่ผมได้มานั่นก็คือ อืม เพื่อความปลอดภัยเนาะ โอเค สิ่งที่ผมได้มานั่นก็คือเจ้าเลเซอร์ตัวนี้นะครับ อยู่ในแพ็กเกจตัวนี้นะฮะ เลเซอร์จะถูกวางอยู่ตรงนี้ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะ อ่า จะมีประแจหกเหลี่ยมนะครับ แล้ว cotton bud สองอันเอามาทำอะไรเนี่ย แค่หัว อ๋อ ให้เดาคงจะมาไว้สำหรับปัดทำความสะอาดนะฮะ แล้วก็จะมีเจ้านี่ครับ ไอ้คู่มือการใช้งานนะฮะ คู่มือการใช้งานก็จะประมาณนี้นะ ผมก็ทำการใส่ถ่านแล้วก็ติดตั้งตามคู่มือเรียบร้อยนะฮะ หลักการทำงาน โอ้ ง่ายมากนะครับ เมื่อท่านติดตั้งใส่แบตเตอรี่เสร็จ แค่เวลาท่านจะใช้งานท่านมันจะมีสวิตช์ตรงนี้นะฮะ สวิตช์อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ ใช้งานง่ายๆเวลาท่านจับปืนเนี่ย แค่กำด้ามแน่นขึ้นนิดหน่อย เจ้าเลเซอร์ตัวนี้ก็ถูกเปิดอัตโนมัติ มันทำให้เวลาที่เราจะเล็งยิงเป้าหมายนะครับ มันทำได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องยกปืนออกมายิงในระดับสายตานะครับ อื กล้องมันจะคอยไม่โฟกัสเนาะ อ่ะ เอาใหม่ อ่า มันจะทำให้ อ่า เราไม่ต้องยกปืนขึ้นมายิงในระดับสายตา ทำให้เราได้เปรียบคู่ต่อสู้หากมีการยิงกันเกิดขึ้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวังนะฮะ แต่สิ่งที่ผมผิดหวังก็คืออะไร ผมพยายามทำการปรับตั้งเลเซอร์นะครับ โดยการ อ่า โดยการเวลาที่เรา อ่า ปรับเลเซอร์นะครับ มันจะมีน็อตตัวนี้ครับ อยู่สองตัว ตัวล่างนะครับ สำหรับปรับขึ้นล่างบน ด้านข้างสำหรับปรับซ้ายขวานะฮะ เห็นไหมครับ L ซ้าย R ขวาเนี่ย โอเค แล้วจะมีเจ้าตัวนี้ครับ ประแจหกเหลี่ยมที่เขาแถมมาให้เนี่ย เราจะทำการเสียบเข้าไปในในรูนี้ นะฮะ มันก็จะมีสกรูอยู่ตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะ ที่เจ้าตัวนี้ ยึดไว้เนี่ย นะ เป็นสกรูโลหะ เราสามารถปรับซ้ายขวาได้ด้วยการบิดเจ้าสกรูตัวนี้นะครับ อ่า มันจะทำให้เลเซอร์แสงเลเซอร์ไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ตามตามทิศทางที่เราบิดปรับนะครับ ปัญหาอื่นนะครับ มันก็น่าจะดูดีนี่ แล้วมันเป็นยังไงปัญหาอื่นผมยังไม่เจอนะ อ่า มันก็สามารถบีบใช้งานได้ปกตินะครับ เพียงแต่ผมไม่สามารถปรับเส้นเล็งสีแดงเนี่ยให้มาทางซ้ายมือได้ เพราะว่า <coughs> เจ้าตัวนี้ครับ สกรูตัวนี้เป็นโลหะนะครับ ตัวผู้มันเป็นโลหะตัวผู้นะฮะ เอ่อ เรียกง่ายๆผมขอใช้คำว่าน็อตตัวผู้แล้วกันเนาะ โอเค แต่ว่าน็อตตัวเมียของเขาคืออะไร น็อตตัวเมียของเขาคือ body ของเจ้าตัวเลเซอร์นี่เลย ซึ่งเป็นพลาสติกเนี่ย นะครับ เขาเจาะลงไปแล้วก็ตาบเกลียวบางๆ ให้เราใช้สำหรับขันปรับเจ้า เอ่อ ตัวหมุดโลหะนี้สำหรับปรับเส้นเล็งเลเซอร์ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งของเลเซอร์เนี่ยมันจะมีสปริงอยู่ตัวหนึ่งมาดันอยู่นะฮะ ด้านในนะมันจะดัน เพื่อทำให้เลเซอร์คงคงอยู่กับที่นะฮะ ดังนั้นเจ้า วิธีการปรับก็คือเราเราต้องขันปรับสวนทางกับแรงต้านสปริงนะฮะ และด้วย เจ้าพลาสติกนะครับ บางๆตัวนี้ มันไม่สามารถรองรับแรงตรงนั้นได้ดีนะฮะ ทำให้เกิดการลูดหรือภาษาช่างเขาเรียกว่าเกลียวหวานนะฮะ ผมขันยังไงก็ขันไม่ไป นะครับ ผมขันยังไงก็ขันไม่ไป เนี่ยราคา เจ็ดพัน และนี่คือสิ่งที่ผมได้มานะครับ เมื่อเกลียวท่านรูด ถ้าท่านซื้อประมาณนี้ เห็นไหมครับว่าผมจัดศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ ยอดศูนย์หลังเนี่ยเสมอปลายศูนย์หน้านะ แล้วแบ่งช่องไฟเรียบร้อย แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออะไร เลเซอร์ครับ มันไปตกอยู่ที่ขวามือนะครับของศูนย์ ไม่สามารถปรับเข้ามาตรงกลางได้ เพราะว่าเกลียวตรงนี้หวานไปแล้ว วันนี้นะครับสำหรับคนที่เคยซื้อมาก่อน วันนี้อาจจะไม่หวานอาจจะยังยังดีอยู่นะ แต่วันหน้าถ้าท่านต้องมีการขันปรับเลเซอร์ หรือการเปลี่ยนฐานเปลี่ยนฐานเนี่ย อ่าฐานหมดต้องเปลี่ยนถูกไหมครับ เปลี่ยนใหม่ก็ต้องมาตั้งเลเซอร์กันใหม่ ขันไปขันมาไม่ช้าก็เร็ว หวานแน่นอนนะ เพราะทางกายภาพมันไม่แข็งแรงอะไรเลย นะ ผมผิดหวังจริงนะครับ แล้วก็ อยากให้ท่านดูคลิปนี้
ตัว body
เจ้าหมุดโลหะที่ว่าเนี่ยใช้ใช้สำหรับเป็นตัวปรับเส้นเล็งเลเซอร์นะเป็นหมุดตัวผู้นะ
ไม่จับกับ ตัว
และสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ
body
อ่าผมสามารถ ดันหมุดตัวนี้ลงเข้าไปใน ตัวเลเซอร์ได้เลยนะฮะเพราะว่ามันรูดไปแล้วนั่นเอง
ปรับไม่ได้
อืม คลิปเมื่อกี้อาจจะไม่ชัดเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดคลิปเมื่อกี้ซ้ำอีกทีนะครับอันนี้จะได้เห็นชัด
น็อตไม่จับกับ
ๆเนี่ยครับมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะราคา
ตัวบอดี้
เจ็ดพัน บาท มันจะไปแข็งแรงได้ไงครับ
ตัวนี้ไปใส่ได้เลย
แทนที่จะเป็นโลหะแต่กลับเป็นพลาสติก
มันเลยขันปรับไม่ได้
ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเนื่องด้วยผมเป็นผู้บริโภคหนึ่งในผู้บริโภคนะฮะแล้วผมก็เสียเงินเกือบหมื่นนะครับเพื่อซื้อมาแต่สิ่งที่ผมเจอก็คือความผิดหวังนะฮะหลายคนบอกเฮ้ย ถามร้านยังเคลมได้เปล่า อ๋อผมถามไปแล้วครับแต่ไม่อ่านข้อความผมนะฮะประมาณ สองสาม วันละแล้วผมก็ได้คุยกับเพื่อนประมาณนี้นะ ก็มีคนมาถามนะครับว่า ประมาณนี้เนื้อหาข้อความ อ่าสวยงามมากมีปัญหาตรงปรับเลเซอร์ไปทางซ้ายแล้วไม่ได้ครับ ค่อยๆขยับปรับแล้วแต่เหมือนกับมันฟรีๆมากสุดเท่านี้โอเค อีกข้อความหนึ่งนะฮะ อ่า อันนั้นถามแต่บ่ายนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วแก้ไขอย่างไรดีตัวปรับเลเซอร์ปรับไม่ได้เคลมได้ไหมก็เงียบนะครับแล้วผ่านมานะอันนี้คือส่งผมได้รับของประมาณเที่ยง เที่ยงวันจันทร์นะครับ เจอปัญหาไม่ประมาณบ่ายโมงของวันจันทร์ผมก็ส่งข้อความไปหาเขาแล้ววันนี้มันวันพุธแล้วฮะผมก็เลยโทรไปโทรติดยากมากแต่ก็สุดท้ายแล้ว ก็มีคนรับนะครับ มีคนรับสิ่งที่ผมได้รับคำตอบกลับนะครับจากคำถามที่ผมถามไปก็คือให้ผมทิ้งเบอร์โทรไว้เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับเอง และตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อผมเลย ผมก็เกรงว่าสมาชิกของผมเนี่ยเห็นเอ่อที่ติดตามผมทาง Facebook เนี่ย จะเห็นว่าผมซื้อมาแล้วแล้วมันก็น่าจะสวย <laughs> เออแล้วมันก็น่าจะดีอย่างเงี้ยก็จะรีบชิงซื้อตามผมก็เลยมาทำคลิปเพื่อ เป็นการเตือนไว้ก่อนนะฮะเป็นการ แจ้งให้รู้ว่าเฮ้ยเจ้าเลเซอร์ตัวนี้มีปัญหาตรงนี้นะมันไม่ได้ work อย่างที่เราเข้าใจว่าของจากโรงงานต้องดี ดังนั้นถ้าคุณจะซื้อไม่ว่าครับ นะฮะแต่อยากให้คุณรู้ปัญหาตรงนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ และคลิปนี้นะผมไม่ได้มีเจตนาทำขึ้นมาเพื่อจะ discredit ใคร ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อจะขัดผลประโยชน์ใครพ่อค้าแม่ค้าท่านใดทั้งสิ้นผม รีวิวในฐานะผู้บริโภคและในฐานะยูทูบเบอร์ ซึ่งมีสมาชิกติดตามแสนกว่าท่านนะครับดังนั้น ผมต้องดูแลสมาชิกในที่ได้ทำการติดตามผมหรือเข้ามาดูช่องผมนะครับ อ่าให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องจากการใช้งานเนี่ยฮะเขาถึงเรียกว่ารีวิวนะครับไม่ได้พูดถึงแต่ข้อดี ไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนะครับที่จะทำให้ท่านเสียหาย อ่า วิธีคำแนะนำผมนะครับ ให้บริษัทไปปรับปรุงซะ ทำให้เจ้าตัวเนี้ยเป็นโลหะ หรือฝังโลหะเข้าไปด้านในนะครับ สิ่งที่บริษัทจะทำได้ตอนนี้ก็คือการ ดูแลลูกค้าหลังการขายนะครับ ควรใส่ใจให้มากหน่อยนะ พอมีปัญหาปุ๊บ ก็ เวลาลูกค้าติดต่อไปก็รบกวนติดต่อกลับ หรือตอบรับให้มันเร็วหน่อยนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆท่านที่กำลังตัดสินใจ Bee Gun and Bomb สวัสดีครับ บาย